โอ้พี่น้องสาวเราตะลึงเลยเมื่อได้เห็นอาหารของพี่พิธทหารจายแดนไทยมีทั้งหมูกหันมีทั้งปิ้งกุ้งมีทั้งหมูกรอบมีฮอดส้มตำป๊าที่ทุคนไทยนี่ใจดีกันขนาด สบายดีกับสวัสดีเอฟซีที่ฮักทุกทุกการยินดีต้อนรับทุกการเขาสช,ช่องท้องสีสาวลาวสำหรับมื่อนี้กัมพบมาพอกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเชนเคยละเนาะและเอฟซีเดฟผักกันทับมองู่ไสย่ลาวยุไทย,ยอยู่ไกลอยู่ไกเขาม์บอกสาวสีในเด้อ มาพบมาพบกันในวันนี้น้องสาวศรีก็มีเรื่องราวที่และก็ข่าวข่าวที่จะเอามานําเสนอให้ทุกคนได้ิ่งได้สมกันอีกแล้วเนาะสำหรับชิปในวันนี้น้องสาวศรีจะพาทุกคนไปเิ่งอาหารของทหารชายแดนไทยนั่นเองว่าในสถานการณ์แบบนี้ทหารไทยเพิ่นกินเพิ่นอยู่กันแนวใดและอาหารของเขาันจะมีอย่างกันแน่แต่ก่อนที่จะไปรับชมชิปนั้นก็คือเก่าคือเดิมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้ออะแล้วเนาะทุกคนเพื่อบพ่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฮับสมชิปนั่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลยโอ้นะครับก็วันนั้นนะครับพี่วัฒนานาน่วมนะครับก็โพสต์ไว้นะครับว่าฐานแถวๆรอบๆอภูมะเขือเนี่ยอดยากนะครับตะเบียงเข้าไม่ถึงขาดแคลนนะครับกินแต่ปลากระป๋องนะครับเพื่อนผมก็เลยอยู่ภูมะเขือนะครับ ก็เลยส่งรูปกินหมูหันนะครับแล้วก็ชวนพี่วัฒนาไปนะครับว่ามากินด้วยกันนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับทู้ชครับทหารเนี่ยถูกฝึกให้มีความอดทนนะครับสามารถต่อสู้ได้ในภายใต้ทุกๆสภาวะความกดดันทุกอย่างนะครับเพื่อให้เอาตัวรอดได้ในสนามรบนะครับบางเมื่ออาจจะกินพิซซ่าบางเมื่ออาจจะกินปาโลมาเอ้ยไม่ใช่ KFC ก็ว่าไปนะครับแต่บางเมื่ออาจจะกินข้าวกับเปลือนะครับกินข้าวกับน้ําปลาเพื่อให้มันเอาตัวรอดได้นะครับ ธรรมดาครับทหารกินดีมางไม่ดีมากครับอย่าไปถือตาครับแต่ว่าเรื่องเสบียงขาดแคลนไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าทหารมีระบบบริหารจัดการนะครับที่ค่อนข้างเป็นระบบนะครับมีตําแหน่งหน้าที่คนจัดตรงอาหารคนทํากับข้าวทุกอย่างนะครับแตกต่างกันออกไปแต่ขอบคุณครับทุกๆกําลังใจนะครับที่เป็นห่วงเรื่องเสบียงนะครับไม่ขาดนะครับเพราะว่าจะมีคุณบุ๋มพัฒนาครับรวมไปถึงเจเอสตราบุรีและไปทั้งคุณจอมกัจอมพลังต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุน ก็สาหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนผมฝากชวนนะครับคุณวัฒนาและน้่มมากินหมูหันด้วยกันที่ผูมมะเขือสําหรับคลิปที่ไปแล้วสวัสดีครับก็คือว่าแล้วน้องคนไทยเพิ่นใจดีอยู่แล้วเพบริจาคไปไลไปด้งไปอย่างคุณภาพนี่เกษตรกรเนาอยู่น้องอ่าพี่น้องทางบ้านเป็นบริจาคไปให้อาหารการกินหลายกันดีเลยแลน้องแต่ถึงว่าจะบ่มอย่างจิตาหารกอยู่ได้เราก็ว่า เป็นพึ่งมาแบบนี้แล้วเนาะถึงระมีอาหารกัรกินเป็นการสามารถเอาตัรวรอดได้ยอมพับในความเก่งของทหารเลยทุกคนเชื่อปอทหารไทยนี่เป็นเกือบทุกอย่างกันเลยเน๊ะบางทีนี่ไปอยู่ในป่าพิทียู่ในป่ามันเป็นแบบเก็บจีบใจถึงวันจะมีกระบริการเป็นการสามารถเอาตัวรอดได้อ๋อคลิปอาหาร,น,ร,หารนี่บอกว่าอู้หู็พื่อแชร์อะไรนกักกบ กับเกล็สีเขเขาจะล้ลายไหลเลยว่าเป็นกะเซายแค่ไหขอกินแน่อันปกอบกันนโอ้ยเอาะเอาส้วก็เป็นเน็คชั่นเราบนี้ เกือบวันที่กินนะพี่น้องตำป่าครับตำป่าตำป่าครับซุปตำป่าตำเครื่องแน่นๆเจฟอะไรครับเซฟซุปเก่งเซฟคนราชธานีนี่อาหารไทยพวกกิจริงแม่ผิดอาหารจริงวะผิดวะผิดผิดเก่งบนถวนสแนลพี่น้องลบกกระจิงแตงกินกระจิงเป็นพ่อครัวกระจิง ผมจบในทีเดียวว้าที่สุดขนาดอยู่ทรายแดดได้เดดในี่ยเนาะเครื่องเครือ่องเชียง์ยังหลายปนีน้เป็นช่องตับได้หนึ่งหัวได้ได้น้ำลายไหลเลยทา,าปัดมะน,นาวทาบีบมะนาวยางเชียน ทำลายลายตามตัดเสียบไปเนาะมีาการรับประทานใส่กับชับโมง,งำเข้าไปคำแรกแซทบพนว่า <laughs> นี่แม่ไงๆๆๆลับก้อยชอยจุกสิหนมัวโอ้หลับขบขบนวนัวพี่เ่็นเขาเหนียวทุ้ยอื้อหือคุเจียเกเปียาา์ที่โุกอาหารแต่ละอนอันนี้นจะเป็นนเพร,ระแม่สสวนกาเป็นแจงอาหาร่งไปเวนวหน้าเป็นกน้องทางดูทางบ้านก็เิ็กกองกองขึ้นไป ว่าที่โชว์วล,ย,ลวยั่เนรู้นี่รี์เขาทำโอ้แเก่าบัาดี่วตัวใหญ่ๆบุ้มๆกันทั้งนั้นจีน่าหงหาเกามาให้แนวไหับานะครับแนวหลัลงส่งไปให้เพี่น้องเซื้อเองได้นี่นะว๊ากูใจดี หมูกรอบผัดหมูกรอบ,อ,บ,อ,บ,บ,รบอุ้ยตะไบแซ่เชฟแต่กินปรุงนี่อย่างเซียนเลยนะผั่ดเซฟอร่อยมาก่เิงๆอันนี้แม่ยังอร่อยอร่อยอเลยที่ย่างโอ้ขนมจีนมะลาวเกอนกับปุ้นนั่นแหละกระปุกกระปุก ไม่ได้กินโดนละเด็กเขอยากกินได้ละคนเดียวนี่กินพวดในโซนยบ้าทบกินมท่นับยากินเวชชินที่นะไก่ครับเอ่มีไก่พิเพษ่นาดอันนี้มัเนี่ยเตียมพร้อมลบข้าวต้มร้อน ก้มไข่ลวกทหารไทยกองทัพต้องเดืนเลือดของเมื่อไรและกินหลายๆเด้อยู่มีแหงป้าทีทกพี่น้องเป็นยนดใดกันแน่หลังจากที่ว่าได้ับชมคลิปอาหารของทหารไทยไปแล้วเนาทุกคนรู้สึกแนวใด สาวียังรู้สึกอึ้งบรหายกันเลยเนอะอาหารของทหารไทยนี่มีแต่แนวหล่ๆกันทั้งนั้นบอว่าจะเป็นหมูหัน่นโบปิงกุง้งโบหรือว่าหมูกรอบโบอโอ้โหสุดยอดหลายนะพี่น้องมีแต่อันเป็นตระเซบกะเซบทั้งนั้น ทาหารไทยบ่มีเมื่อทีว่าจะขัดแยนอาหารแน่นอน,นเพราะว่าอยู่แนวหลังมีเพื่อนสนับสนุนกันเต็มที่เนราะว่าจะเป็นโมหันบ่ว่าจะเป็นกุ้งหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งอย่างส่งไปให้เต็มที่เรื่องนี้เนาต่างชาติเพื่อนกัยังยอมรับในน้ำใจของคนไทยกันเลย แต่ถ้าหากว่าจะขาดแคลนอาหารอีรี่เนะาะทหารไทยเพื่อนก็นสามารถเอาตัวรอดได้เพราะว่าเพื่อนถึกฝึกมาแนวนี้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเจอว่าทหารไทยสามารถเอาตัวรอดได้แน่นอนเนาะแระนี้เราก็เป็นเรื่องราวที่ว่าสาวสรีเอามาฝากมาตอนกันในมื้อนี้นันเองเนาะถ้าหากว่าแมนไพที่ว่ามักคิดแบบนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อสำหรับคลิปในมื้อนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปต่อไป ไปก่อนด้อบายบายขอขอบใจ